กราบสวัสดีครับผมแม่พี่น้องครับผมวันนี้เฮามานะหมายลับแหมแล้วครับผมบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นบอป่าเป็นบอตีเป็นตกป่าเป็นบอ fishing นะครับผมสำหรับวันนี้เฮามาตกจำนะครับ มาลุ้นกันดูครับผมว่าเดี๋ยวเฮาจะได้นักหรือได้น้อย จะวามต้านะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม อ่าครับพี่น้องครับตอนนี้เรือก็ได้ออกกันแล้วนะครับเตรียมพร้อมครับผมเฮาก็จะลงไปประจำห้านของเฮาแล้วครับผมตึงหนองมีจำสองหลังครับผม มีของเฮากับของเพชรเจริญการแว่นนะครับสี่ภรรยาของแม่เพชรเจริญการแว่นไปะเฮาลงไปประจำตีครับผม
เหือก็ออกมากันแล้ว
เราจะหมูกล้ามวะ อ้าวเรือมาแล้วคุณแม่ยก เอาละครับป่านินครับป่านินมาแล้วครับป่าหัวมานเฮา
หมานหมานหมาน
มานมันมาน สามตัวแรกครับป่ามานครับแม่จ๋า เต็มที่แม่เฮามีเฮาสองหลังได้จำตึงหนอง อ้าวโยกกำที่สองแล้วนะคุณแม่ ว้ายกำที่สองเจ้าว้าว ตายใหญ่ลำไปก็แม่มันหลอดก่ะ เอาละครับกำที่สามครับกลับมาได้สองตัวครับผมบัตรหนึ่งร้อยบาทครับ
ปลานิลตัวไม่ใหญ่เลย
เป็นปลาตัวน้อยอยู่ตัวปลาเมี่ยมแตกแต่เรือน้อยอ่ะ เรือมีสักสาวลำเนี่ยก็ พอเหรอ เรืออยู่ปุ่นลำเพลำฮะ โอ้ได้กำเว้นกำอ่ะ เป็นตายพดน้ำมาตอดแห่ใกล้ป่าผมเข้าจำอ่ะ
ไอ้ยะ แล้วแต่คนเฮงคนหมานไหนเอ้ย ก็ยังเขาว่านะกะ
ถ้ามันจะเข้ามันถึงจะเข้าเอง
คนดวงดีอ่ะ คนดวงดีอ่ะไปขี้กับป้าเฮ็ดอ่ะ คนดวงซวยเนาะไปเก็บเฮ็ดก็อย่างไปขี้อ่ะ
ของไอ้คนที่ได้เห็นแต่กี้นะกะ ไหวครับพี่น้องครับผู้เสื้อป่ามันตัวน้อยเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนนะครับผมจากหกเซนลดกึ่งหนึ่งครับเหลือสามเซนพอครับ เปลี่ยนแล้วนอกเปลี่ยนไปสามเซนแม่เปลี่ยนกะ ป่ามตัวน้อยอ่ะเข้าจำหลอดหมดอ่ะ เห็นอยู่เข้าเป็นมูเป็นมูก็ยังหลอดเนี่ย ไปให้มันได้ข้างเด้อวันเนี้ยพี่น้องหาเอามันหมดเด้อ
มาลุ้นกันแหไหมครับ
อ่าโทษนักใบนักเงาสามเซน
เจ้า
สามเซนก็ยังรอดอยู่ตั้งเหรอ
ข้างล่างไม่เหลือ เนี่ยคือว่าคือพออย่างนี้นะ
ถือว่าปลาซิวอ่ะ มีไหมมีไหมเอ่ย นี่ไง ลูกปลาพันปลามาแล้ว ได้จระเม็ดสักตัวก็คุ้มแล้วนะบัตรลอยนะแม่เฮ้ย เอามารุ่นสามเซนกันต่อ โอ้โอ้ปลาตะเพียนโดนออกไปเหรอ
ว้า ยออกไปเหรอ
เหลือตัวเดียว
ป่ายัง
อุ้ยโดนออกไปตัวปลาตะเพียนเจ้ามาเป็นกู้เหลือตัวเดียว ตะเพียนมาแล้วจ้า มันนักอ่ะมันยกผมใครแปะ เลยได้เห็นตัวเดียวก็ยังดี
นี่เหรอ อย่างน้อยก็จะได้กลับบ้านแล้วกะ
อันนี้น่าจะได้กลับบัตรมาเกิ่งละ กะน้ำมันจ้าเตี่ย เอากลับบัตรก่อนเติมเดี๋ยวนี้ลอย แน่ ได้มาละห้าสิบละเจ้า จำห้างมาเข้ามาเข้าสามเซนนักไปไหนอ่ะ มีปลาอะไรไหม ปลานิลมาอีกหนึ่ง สุโมงนี่ เก็บมัด ลูกปลาพันปลา หกเซนบักเข้าอ่ะปลาตะเพียนเนี่ยมาเข้าสามเซนอ่ะโดนเอาไปตัวเสียดายไปทุก ใหญ่ๆหลวงๆจะเข้า โอ้ย เนี่ยมันตึงเข้าเดี๋ยวมันตึงเข้าถ้ามันมีนะ แต่ตอนนี้มันเจ้าวาวอยู่ <laughs> โด้คอของต้องฮะเต็มแหเด้อ ได้เข้าฟังไส้ไอ้ล่าเหยเขาเหรอ แต่ปุ่นเปิดก็ได้สองตัวกันเฮ้ยเดี๋ยวพออันนี้เนอะ อืม อันนี้มีก็ อันนี้ก็มีตัวลูกป่าพัดป่า เอาไปเป่งห้าแห้งยังฉลากเนี่ยก้าแม่ตัวโป๊ะกันนั่นนี่ โอ้ปลา ปลาอะไรปลาอะไรถึงยกเออปลานิน
ได้คนเดียวอ่ะได้กันในคนเดียวเดี๋ยวนี้
อันเขาได้ตัวน้อยเขาก็เสียงดังหรออันคนอื่นไปได้เป็นเงียบอ่ะ ไอ้โพดได้กี่ตัวแล้วครับ โอ้ย โอ้ยตัวนั่นต้า <laughs> ตอนนี้กาบัสผมน่าจะได้คืนมากึ่งละ มีไหม มีกับเขาบ้างไหม เอาเนาะตัวแต่ได้ก็เอาเนาะเสี่ยงไปร้อยละ
อย่าเหลือหูนิโคน้อยกะ
<laughs> แต่ได้ก็เอามาละมันเสี่ยงตังไปแล้ว ตวงในจำเอาหมดนะแม่เนาะ มีปลาอะไรไหม เฮ้ยเหมือนมีเหมือนมีเหมือนมี มันน่าตื่นเต้นขนาดเริ่มเดี๋ยวน่ะปลานี้ตัวจะอิ่มได้ก่อน
เสียงหัวเราะป้าเปิ้น
ก็พ่อแหตอดลากขึ้นมากับโลงเรื่องโลงเรื่องอ่ะ เอาละ มีไหม นั่นแน่ มาลูกปลาพันปลาก็เอามาละ นั่นแน่ ขำหันตัวในนี่ตัว มันตัวใหญ่ล่ำอ่ะขำสามเซนเมื่อไหร่แม่ ตกไปแล้ว จ่าวาวอีกแล้วอ่ะ <laughs> จำสองหลังเจ้าวาวทั้งกู้ทั้งแม่ทั้งลูก มีกับเขาบ้างไหม โอ้โหป่าพี่โพดเข้าหื้อจัว ยกเป็นห้าหกกำได้ถัวอ่ะ อ๋อไอ้พดเปิ่นได้กำเป็นมูเป็นมูตัว มูปะนินนะ ถ้าป่าสวายเข้ากำเป็นมูจะอันนี่จะม่วนกันได้หุ่นเนอะอันแน่อันแน่อันแน่ สองตัวนี้ มีกับเขาบ้างไหม รอบนี้ไม่มีไม่เป็นไรรอรอบหน้า ใครหัวบักให้ออกแล้ว ป่าจระเม็ดตัวหลวงๆมาเข้าจับมือกับหมอ ก็ป่าจระเม็ดหลวงมาได้ลูกป่านี้ไม่ตัว ได้กับไข่หัวเรือลำนั่นได้ก็ปืนห้องกันนะ ได้ปลาลาย ปลานีนโล เอ้ยนักขนาดที่หน้ามันเลิกตัวเนาะ มีกับเขาบ้างไหม <laughs> ลูกปลาพันปลาเกิดเมื่อวานนี้เหรอจ๊ะ
หว่านแหงามกันขนาด แต่บ่ได้ปลากันเลย
ตอดแหนี่ปั่นอวดเนาะทีมงานนี่เนาะตอดแหงามแตะ ปลาบะหมี่ นะมีป่ายังพ่องก็ แล้วก็โล่งลึงครับกำนี้ครับ ลุ้นกำต่อไปครับพี่น้องครับ ได้ไหมเอ่ย แล้วแล้วก็จ่าวาวอีกแล้ว มีแวว มีแววจะเก็บจำก่อนกำหนด
ไปเลยนั่นนะ
ไปเล่นน้ำมะต่อเนาะ
ได้ไปเตะสปอร์ตไล่หนองกันท่าด้วยเหรอ
เฮ้ยหอยสลีโต๊ะไว้ละ กรุณาอย่าจ่าวาวบ่อยนะครับบัตรร้อยนะครับบัตรร้อยนะครับเฮ้ยมีอยู่มีอยู่ นั่นเนี่ย
ได้อยู่ก็สองบาท
ตัวนี้ขายเยอะสองบาทก็ถึงจะขายตรงอี้นะ
บางคนก็ออกกันแล้ว แห้งหมดแหก่อนแล้ว
นักไปดิกดีเลย แล้วว่าตัวสองบาทไปเลี้ยงเห็นสักเกินปีนี่ได้ไปเกินกิโลวะเนอะ
เนื้อก็ออกไว้จัดหลายลำแล้วแหละ
เหือบางลำบ่ได้ป่าสักตัวก็มีครับ แล้วก็ทอดใจเอาเหือปิกบ้านไปแล้วหลายลำ
โอ้โหห่างเลย
แล้วก็จ่าวาวอีกแล้ว มันบ่ได้ครับพี่น้องครับเรือก็ได้ออกกันไปแล้วครับเดี๋ยวเฮาก็จะเก็บของครับเดี๋ยวไปสรุปผลปลากันเลยครับผม
งวดนี้ขอยกเลิกการสรุปผลปลาเลยกัน
เฮ้ย มันลื่นไง
นี่ มาครับพี่น้องครับมาดูผลปลาของเราในวันนี้ บัตรหนึ่งร้อยบาท นี่ครับผมเป็นหน้าเป็นตาปลาตะเพียนเห็ดตัว
ว้ายใจเย็นๆ ถ้ามีปลาตะเพียนนี่ผมได้
ขาดทุนแน่ๆ
ตุ้นแล้วนะ <laughs>
แต่นี่ก็ขาดอยู่แต่ขาดบ่หลายพ่อป่าประมาณสองกิโลปลาตะเพียนตัวนี้ในขายได้ประมาณแปดสิบ ป่านี้ในขายได้ถึงหมดนี่ประมาณสี่สิบในได้ร้อยสาว
ว้ายเอาเอาปลาตะเพียนก่อน
สวยงามตามท้องเรื่องครับเข้ากู่โดดออกไปเห็ดตัวครับพี่น้องครับ เลยได้แค่ตัวเดียว เนี่ยเย็บเย็บเย็บ
เอากระชังเสียงไว้ไหนเลย
ครับพี่น้องครับสำหรับที่นี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับหลังจากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม